วันนี้จะพามาดู Honda Sonic คันนี้ เป็นรถลูกค้านะครับเจ้าของรถมีมาแค่โครงรถชุดสี ล้อหน้าล้อหลังสวิงอาร์มนะครับแล้วก็ มีปั๊มหน้ามา นี่ครับมีปั๊มกับขาปั๊มตัวนี้มาแล้วก็คันนี้เบ็ดเสร็จหมดไปที่ 36,600 โดยประมาณนะครับไม่ถึง 40,000 คันนี้ก็อะไรเบิกใหม่หลายชิ้นนะครับพวกคอท่อปลายท่อนี่คือเบิกใหม่เบิกใหม่ของผมนี่คือเบิกศูนย์คอท่อนี่เป็นงานนาอ้วนนะครับปลายท่อเบิกศูนย์ทรงพานะครับ แล้วก็ ชุดกุญแจ ตัวนี้กุญแจแท้นะครับเบิกศูนย์พันกว่านะครับแล้วก็คันนี้ แบตเตอรี่ ก็เป็นแบตเตอรี่เบิกศูนย์นะครับ แบตแท้เบิกศูนย์เลยศูนย์ Honda นะครับไม่ใช่ศูนย์ Lazada นะครับ แล้วก็36,000หมดอะไรไปมั่งชุดเครื่อง 19,000นะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวหัวฉีดนะครับ ปั๊มติ๊กใต้ถังคันนี้ก็ บังโคลนใต้ท้องใส่ได้ปกตินะครับ แบบนี้เลยนะแล้วก็แกนโช้ค ของใหม่ Lazada นะ ปั๊มเบรกมือบนนี่ซ้ายขวา ข้างขวานี่มือเบรกข้างซ้ายมือคลัตช์เป็นของ CBR 300 ประกับเร่งเป็นโดมิโนสวิตช์ปุ่มสตาร์ทโดมิโนสวิตช์ซ้าย Honeywell นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ไฟหน้า เป็น LED 6 ชิปทั้งบนล่าง2ดวงนี้ก็ประมาณ500กว่าบาทแล้วนะครับ มีอะไรอีกกระจก นะกระจกอันนี้ยังไม่ได้ไขเพิ่งจะใส่เมื่อกี้นี้ กระจกเบิกนะครับก็100กว่านะครับเบิกศูนย์นะกระจกแท้ไม่ใช่กระจกเทียมนะครับเบาะ400กว่านะ เบาะ Lazada กันตกมือ2 150 บาทนะ ไอ้นี่ข้างหลัง บางคนท้ายก็ของใหม่นะครับ Lazada ไม่ใช่ของแท้ ไฟท้าย เจ้าของรถมีมาคันนี้เจ้าของรถมีไฟท้ายมา คันนี้ คือหน้ากากไฟหน้าอะไรพวกนี้คมไฟหน้าเจ้าของรถมีมานะครับ เกียร์โยงจำราคาไม่ได้นะ400-500มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ โซ่นี่ก็ DAD สีทอง428สเตอร์หน้าหลังของใหม่นะ428หมดเลยนะ แล้วก็ปั๊มหลังพร้อมกระทุ้งถ้าจำราคาไม่ผิดมือสองไม่เกิน500แล้วก็ผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่ของใหม่นะ ประมาณนี้ โอหมาเห่า นะรถดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่าก็หมดเยอะมากนะเพราะว่าอะไรแต่ละชิ้นเราต้องตามหาหมดเลยแม้กระทั่งเนี่ยไอ เซ็นทรัลล็อกใต้กุญแจเนี่ยที่เป็นตัว C เนี่ยตัวหนึ่งก็100กว่าบาทแล้วมือสองนะ หม้อน้ำใส่เป็นหม้อน้ำ CBR นะ เซ็นเซอร์เราฝังที่หม้อน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ พวกหม้อพักน้ำอะไรพวกนี้ก็เบิกของใหม่นะ ตัวเนี้ยเนี่ยครับหม้อพักน้ำเนี่ยครับ ของใหม่ตัวฝานี่เป็นฝาคลิกนะ เพราะว่าฝาแท้ของโซนิกเนี่ยมันยกเลิกผลิตไปแล้ว เราก็ใช้เป็นฝาคลิกมาปิดแทน เพราะว่ามันปิดด้วยกันได้นะครับ ถังน้ำมัน ก็เก็บสีธรรมดานะครับ ประมาณนี้ เบ็ดเสร็จ30,000กว่า เพราะชุดเครื่องมันก็จะ20,000แล้วตีว่า20,000 20,000แล้วไม่รวมอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ ปลายท่อเนี่ยเบิกรวมผ่านเนี่ยมันก็2,000กว่ากับ2,500แล้วคอท่อนี่ก็ประมาณ1,700นะ1,700เนี่ยแม้กระทั่ง ขายึดอกไก่เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ซื้อมาอันละ100กว่าบาทนะคู่หนึ่งคู่หนึ่งคือราคามันไม่กี่บาทหรอกแต่ว่าเวลามันซื้อทีละชิ้นรวมส่งเนี่ยมันราคาพ่อค้ามันขายมันก็ขายแพง เขาไม่ได้ขายแพงคือมันบวกค่าส่งแล้วมันแพงนะกว่ามันจะแบบครบแต่ละชิ้นเนี่ยมะกงมะกองพวกเนี้ยกรองอากาศนี่คือใส่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ กระทุ้งตัวนี้จะเป็นกระทุ้งของ CBR 150 ไม่ใช่ของตัวโซนิกนะ เราก็มาแปลงตรง ขากระทุ้งตัวนี้เอานะ สาย save cost นะครับ เพราะว่าคันนี้คือเราจับใส่ให้หมดเลย แม้กระทั่งน็อตพวกนี้เขาก็ไม่มีมานะ เราหาใส่ให้เขาหมดเลยพวกนี้ คือพูดง่ายๆเขาเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ารถคันนี้มีอะไรมามั่ง เนี่ยครับ ประมาณนี้คันนี้มีมาแค่นี้เลยที่เหลือเราจับใส่หมดเบ็ดเสร็จไปประมาณ 36,000รวมค่าลงค่าแรงค่าเครื่องทุกอย่างนะ แล้วก็เครื่องตัวนี้มีเล่มเอกสารครบด้วยนะครับ สามารถขี่ใช้งานได้ขี่ไกลๆได้นะ เนี่ยอย่างอะไรบางตัวเนี่ยมีเขา เรียกว่าอะไรกระปุกโช้คหลังมาแต่ไม่มีขายึด อันนี้ก็คือถ้าสั่งทำตัวนึงก็ประมาณ500-600ใช่ปะล่ะ อันนี้ก็รอหาซื้อมือสองที่มันถูกๆนะ ไม่มีมาหมดอะเนี่ยขาตัวนี้ก็ต้องใช้ขาโซนิกใช่ไหมมันไม่มีมาเราก็ต้องไปหาใส่นะซื้อมือสองมันก็ ถามว่าช่างหรือพ่อค้าเชียงกงที่แยกอะไรเขาขาย50 บาทก็จริงเงี้ยแต่เวลาเขาส่งมาเขาก็เสียค่าส่งไปเสร็จแล้วมันก็100ใช่ปะล่ะเกือบเกือบ100ละ ก็ประมาณนี้ ก็มาให้ดูเป็นแนวทางนะ ถ้าใครคิดจะปั้นรถนะ เริ่มจากศูนย์นี่คือหมดเยอะแน่นอนนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน อันนี้มีปุ่ม off run เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลย ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนคันนี้พักเท้าหลังมันกลางๆนี้เพราะว่าเราใส่ให้ไปคร่าวๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะไปหาพักเท้าเจาะใส่นะ เพราะว่าตอนนี้ราคาพักเท้าเจาะมือหนึ่งมันก็700-800อะมันแพงนะ เราหามือสองอยู่แต่ว่าราคามันก็ยังตึงอยู่เราก็เลยเอาแบบ ธรรมดาใส่ให้ไปก่อนพอได้ใช้งานนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่ให้ไปผมก็ไม่ได้คิดเงินเขานะ ผมก็ ให้เอาไว้ใช้เลยนะครับ มีเงินแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ รายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย เพื่อนๆคิดว่าไงครับ กับงบประมาณเท่านี้ แพงไหมครับ กับประมาณ 36,000 36,000กว่าๆครับ ไม่ถึง 40,000 อ่ะพูดง่ายๆไม่เกิน 40,000 ได้เท่านี้เพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ย มีมาเท่านี้ มีมาเท่านี้นะครับ เนี่ยอย่างปั๊มหน้าเนี่ยเขามีปั๊มมามีขาปั๊มมาก็จริงแต่ว่าเขาไม่มีผ้าเบรกมาพวกผ้าเบรกอะไรนี่ก็ต้องซื้อใส่ใหม่หมดเลยนะครับ รวมแม้กระทั่งไล่สายน้ำมันไล่น้ำมันอะไรพวกนี้ครับ ไล่เบรกอะไรพวกนี้ เพราะจริงๆคันนี้ ผมคิดค่าแรงอ่ะผมคิดค่าแรงหรือประกอบอ่ะเรียกไว้ไม่เกิน 2,000 นะทั้งคันเลยนะ แบบหาอะไรมาให้ด้วยนะแต่ว่าอะไรที่หามาเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่าคิดจากราคาตามความจริงแล้วก็บวกเพิ่มประมาณ20 บาทถึง50 บาทนะเพราะว่ามันเป็นเงินจมพูดง่ายๆผมอย่างผมซื้อปั๊มตัวนี้มาให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าอยากได้ปั๊มตัวนี้ใช่ไหมผมซื้อมา900ผมก็จะคิดลูกค้า950คิดกำไร50 บาท นะ แต่ถ้าลูกค้าอยากประหยัดงบก็ ซื้อมาประกอบเองนะครับสีแข้งนี้ผมก็พ่นให้นะ ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะเมื่อกี้นี้ผม ขัดฝาเครื่องฝั่งนี้นะมันก็เลยมีฝุ่นเกาะ เนี่ย มีฝุ่นเกาะเพราะว่าผมขัดเนี่ยผมเอาวีนอนขัดนะ เนี่ย เห็นไหม ผมเอาวีนอนขัดเดี๋ยวก่อนเอารถไปส่งเนี่ยผมก็จะล้างให้เจ้าของรถเขาก่อน นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงครับกับสภาพนี้ใช้งบประมาณไม่เกิน 40,000 บาทนะพูดง่ายๆคือคันนี้ 36,000 36,000รวมไปเสร็จแล้วก็ไม่เกิน 40,000 อ่ะก็คือค่าลงค่าแรงอีก 2,000 นะก็ตีว่า 38,000 นะอะไหล่แท้หลายชิ้นนะเบิกแท้เกือบ หลายชิ้นเลยอ่ะไม่ใช่เกือบหมดหรอกหลายชิ้นเพราะว่าส่วนใหญ่รถคันนี้มันมีของมาไม่ครบไง นะก็ให้ดูนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจหรือศรัทธาอยากจะส่งรถมาทำหรือว่า ติดต่อสอบถามอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยได้นะครับหรือจะซื้อเครื่องเราไปทำวางเองหรือจะส่งถังน้ำมันมาแปลงก็ได้นะครับทางเรามีบริการนะครับ เนี่ยครับ น็อตอะไรพวกนี้ผมก็จับใส่ให้หมดเลยนะครับอันไหนผมมีน็อตใหม่ผมก็จะใส่เป็นน็อตใหม่ให้เลยนะครับก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับเนี่ย เห็นไหมน็อตยึดชุดสีผมก็จะเป็นน็อต หัวหกเหลี่ยมนี้เลย จับใส่ให้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ราคานี้รวมเครื่องรวมติดตั้งแต่ถ้า เพื่อนๆมีรถมาอยู่แล้วจะให้ผมเอาวางเครื่องผมรับจบอยู่ที่ 22,000 นะเอาเครื่องที่ผมเอาเครื่องขึ้นคือพร้อมขับกลับเลย ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหากใครยังไม่มีงบประมาณก็แชร์เก็บไว้เวลามีงบประมาณก็สามารถติดต่อกลับมาที่เราได้นะครับเผื่อเลื่อนหาไม่เจอนะครับเราแชร์เก็บไว้เราก็มาเลื่อนดูหน้าฟีดเรานะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะเอารถไปส่งเขาแล้วนะครับคันนี้นะเพราะคันนี้จอดอยู่กับผมก็นานเหมือนกันนะโอเคครับวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ